เราได้เจอพี่ต่ายในรางวัลนี้เกือบทุกปีเลยนะครับ
แฟนคลับเยอะมาก
ให้กับต่ายยังคงขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเสมอมาแล้วก็ไม่เคยลืมคำหนึ่งที่คุณครูเคยพูดกับลูกศิษย์คนนี้สร้างให้ดังสร้างได้แต่จะอยู่ให้ยาวนานยากมากขอบคุณสำหรับทุกๆแรงใจทุกๆแรงโหวตเลยนะคะ
พี่ต่ายอรทัยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยค่ะ พี่ต่ายได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการยืนระยะได้อย่างยาวนานและมาตร
รางวัลศิลปินลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ ต่ายอรทัยครับ ผลงานเพลงกุญแจแห่งความฝันนะครับ สังกัดแกรมมี่
เป็นคนหนึ่งขึ้นมาเราผ่านอะไรมากมาย นะคะเราไม่ใช่เพียงแค่ ร้องเพลง เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันแฝงอยู่ใน เพลงที่เราถ่ายทอดออกไปก็คือแรงบันดาลใจที่จะทำให้ทุกคน
น้องต่อจ้า
ได้มีพลังและมีกำลังใจในการที่จะ
จ้า อ่ะไม่พี่ต่ายอยู่บนเวทีเดี๋ยวพี่ต่ายเสร็จแล้วพี่ตุ้ย
ดำเนินชีวิตขอบคุณที่หลายๆเพลงของต่ายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนแล้วก็ประสบความสำเร็จมา
แล้วเขาก็จะไปหลังเวทีเดี๋ยวพี่ตุ้ยพาพี่มนต์แคนไปเลย พี่นั่งอยู่
หลายคนมากๆแล้วด้วยค่ะ แล้ววันนี้ที่ต่ายได้
อ่าตรงนี้ใช่ไหม